ใครจะไปคิดล่ะครับว่าศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกคู่ระหว่างเอลซัลวาดอร์และฮอนดูรัสมันจะกลายเป็นสงครามระหว่างประเทศ โดยศึกสงครามดังกล่าวเริ่มต้นขึ้นหลังจากที่เอลซัลวาดอร์สามารถเอาชนะฮอนดูรัสได้ในรอบสุดท้ายเมื่อปี 1969 หลังจากนั้นทั้งสองฝ่ายก็บวกกันบนสแตนครับจนมันกลายเป็นสงครามระหว่างประเทศซะงั้น ซึ่งเหตุการณ์นี้ถูกขนานนามว่า Football War ครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับแต่ถ้าจะโทษฟุตบอลเฉยๆมันก็ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่แรกเริ่มนั้นมันมาจากปัญหาของทั้งสองประเทศครับต้องย้อนกลับไปก่อนที่ฟุตบอลจะเตะในช่วงศตวรรษที่ 20 ประเทศเอลซัลวาดอร์ถือว่าเป็นประเทศที่เล็กที่สุดในอเมริกากลางแต่ประชากรกลับมีมากกว่าประเทศข้างๆซะอีกและเมื่อประชากรมากกว่าทรัพยากรในประเทศก็ลดลงจนทำให้คนในเอลซัลวาดอร์ต่างก็มองหาช่องทางทำกินในเวลานั้นชาวเอลซัลวาดอร์ส่วนใหญ่เลือกที่จะเดินทางไปยังประเทศฮอนดูรัสเพื่อหาช่องทางทำมาหากินของตัวเองครับแล้วก็สร้างรกรากมันตรงนั้น ฮอนดูรัสมีพื้นที่ขนาดใหญ่กว่าเต็มไปด้วยทรัพยากรล้นๆมันจึงเป็นทางเลือกสำหรับสร้างแลนด์มาร์คของตัวเองต้นปี 1960 นะครับเอลซัลวาดอร์มีประชากรมากกว่า 3.7 ล้านคนถือว่าเยอะกว่าฮอนดูรัสมากกว่า 40% 2.6 ล้านคนโดยคนเอลซัลวาดอร์ที่ย้ายไปอยู่ส่วนใหญ่แล้วจะทำงานเป็นเกษตรกรแรงงานทั่วไปย้ายไปอยู่แบบผีน้อยทำงานแบบผิดกฎหมายครับบ้างก็ยึดเอาที่ดินเขาซะดื้อๆเลยประกอบกับประเทศเอลซัลวาดอร์ก็ยังปกครองด้วยระบอบทหารครับปัญหาคอร์รัปชันนี่ไม่ต้องพูดถึงทำให้ทหารไม่สามารถดูแลชายแดนได้อย่างทั่วถึงและในตอนนั้นปัญหาเศรษฐกิจของเอลซัลวาดอร์ก็เละเป็นขี้ครับส่งผลให้ประชากรเอลซัลวาดอร์หลั่งไหลไปยังประเทศฮอนดูรัสมากยิ่งขึ้น ในช่วงแรกๆที่ชาวบ้านพากันย้ายถิ่นฐานเข้ามาชาวฮอนดูรัสถูกใจเป็นอย่างมากเพราะว่าพวกเขาสามารถกดราคาค่าแรงได้เต็มที่แล้วยังสามารถเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรได้เยอะแต่พอนานๆเข้านะครับชาวเอลซัลวาดอร์ย้ายถิ่นฐานเริ่มยึดที่ดินของพวกเขาลุกล้ำเข้าพื้นที่ชาวเมืองฮอนดูรัสจนกระทั่งช่วงปี 1963 ครับฮอนดูรัสก็สไลด์รถถังเข้ามาเลยเราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานจากนั้นพี่ทหารก็เข้ามาเปลี่ยนกฎหมายนะครับการปฏิรูปที่ดินพูดง่ายๆว่าคนเอลซัลวาดอร์ที่เข้ามายึดที่ดินทำกินอย่างผิดกฎหมายนะที่ดินเหล่านี้จะถูกแบ่งให้เท่าๆกันกับคนฮอนดูรัสเมื่อกฎหมายถูกร่างขึ้นมาแบบนี้เรื่องวุ่นๆก็พากันก่อตัวขึ้นภายในกายฉันประท้วงสิครับรออะไรล่ะชาวเอลซัลวาดอร์ในตอนนั้นก็ลูบปากเลยครับหวานเจี๊ยบแล้วปัญหามันก็เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ คือทางรัฐบาลของฮอนดูรัสไม่สนใจเลยครับว่าชาวเอลซัลวาดอร์จะยึดที่ดินไปมากมายขนาดไหนถูกกฎหมายบ้างผิดกฎหมายบ้างก็แล้วแต่พวกมึงอ่ะเอาไปเถอะถ้าขึ้นชื่อว่าเป็นดินแดนของฮอนดูรัสนะครับถูกชาวเอลซัลวาดอร์นี่แหละปาดเรียบจนทำให้ชาวบ้านต่างไม่พอใจก็พากันยึดที่ดินคืนไปบ้างกดดันให้ออกนอกประเทศจนมันกลายเป็นความบาดหมางของทั้งสองฝ่าย ไม่นานเท่าไหร่ก็เริ่มมีคนผิดใจจนนำไปสู่ความรุนแรงกันมากยิ่งขึ้นคนเอลซัลวาดอร์ที่ย้ายเข้ามาอาศัยอยู่ในเมืองฮอนดูรัสก็เริ่มอยู่ยากนะครับเพราะว่าพวกเขาตกเป็นเป้าหมายที่ต้องโดนเล่นเช่นการทำลายร่างกายข่มขืนปล้นชิงและฆาตกรรมทำให้ชาวเอลซัลวาดอร์จำใจต้องกลับบ้านเกิดเพราะโดนรังแกครับแถมรัฐบาลฮอนดูรัสก็ยังเมินเฉยต่อพวกเขา แล้วหลังจากนั้นเองวันชำระแค้นก็มาถึงจนได้ครับเมื่อปี 1969 ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกก็ได้เริ่มต้นขึ้นในตอนนั้นชาวเอลซัลวาดอร์ต้องมาเจอกับฮอนดูรัสงานนี้บอกเลยครับว่าง้างมาตั้งแต่บ้านน่ะกองเชียร์ของทั้งสองฝ่ายต่างก็พร้อมใจกันบวกมาตั้งแต่เกมยังไม่เริ่มโดยนัดแรกเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 8 มิถุนายนครับโดยจะเป็นฮอนดูรัสเปิดบ้านรับเอลซัลวาดอร์เพียงแค่นัดแรกแฟนบอลก็พากันถมถุยกันทั้งสองฝ่ายแล้วในวันนั้นเจ้าบ้านสามารถเอาชนะไปได้สร้างความผิดหวังให้กับแฟนบอลเอลซัลวาดอร์เป็นอย่างมากแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับเพราะว่าพวกเขายังมีอีกหนึ่งนัดเพื่อพลิกสถานการณ์กลับคืนมานัดที่ 2 เจอกันเมื่อวันที่ 15 มิถุนายนโดยเอลซัลวาดอร์เปิดบ้านรับฮอนดูรัสซึ่งก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นก็มีอะไรแปลกๆนะครับโดยแฟนบอลชาวเอลซัลวาดอร์ใช้ยุทธวิธีสุดแปลกด้วยการโหวกเวกโวยวายหน้าโรงแรมของนักเตะฮอนดูรัสจนทำให้นักเตะเหล่านี้ไม่สามารถหลับได้เต็มที่ครับพอเช้าวันแข่งจริงๆนะครับนักเตะฮอนดูรัสก็หมดแรงสิส่งผลให้ชาวเอลซัลวาดอร์สามารถชนะฮอนดูรัสไปได้ถึง 3-0 ครับหวานเจี๊ยบแล้วหลังจากนั้นพวกเขาก็ปากแจ๋วขึ้นมาทันทีงานนี้บอกได้เลยครับว่าฮอนดูรัสแทบคลั่งเลยแล้วในตอนนั้นจะมีใครรู้มากครับว่าฟุตบอลกับเรื่องการเมืองมีผลขนาดไหนแต่ที่แน่ๆคนเอลซัลวาดอร์กว่า 12,000 คนถูกขับไล่ออกจากประเทศฮอนดูรัสหลังบอลจบเลยไล่เหมือนหมูเหมือนหมาครับแบบว่าพวกเขาไม่ใช่มนุษย์นะทั้งการกดขี่ข่มเหงทำร้ายร่างกายต่างๆนานาโดยที่รัฐบาลฮอนดูรัสไม่สนใจพวกเขาเลย เรื่องราวทั้งหมดมันก็เริ่มบานปลายมากยิ่งขึ้นเมื่อทั้งสองทีมต้องมาแข่งขันกันใหม่ในรอบเพลย์ออฟครับโดยมันเป็นศึกตัดสินที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 27 มิถุนายนเจ้าภาพของงานก็คือประเทศเม็กซิโกโดยเจ้าภาพสนามแข่งขันก็พากันขนตำรวจทหารเข้ามาคุมแบบเข้มๆนะครับขนกันมาเยอะถึง 1,700 คนเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้แฟนบอลชาวเอลซัลวาดอร์กับฮอนดูรัสบวกกันครับศึกครั้งนี้บอกว่าเดือดมากกว่าครั้งไหนๆที่เคยเกิดขึ้นเริ่มเกมกันที่แฟนบอลของทั้งสองฝ่ายต่างก็พากันลุมสาปส่งกันครับรวมไปถึงการถมถุยก่อนเกมเริ่มยิ่งไปกว่านั้นก็คือภายในวันแข่งขันประเทศเอลซัลวาดอร์ยังประกาศตัดความสัมพันธ์กับทูตฮอนดูรัสคือมึงออกไปจากประเทศกูเลยไปโดยพวกเขาอ้างว่ารัฐบาลฮอนดูรัสไร้ประสิทธิภาพในการดูแลคนเอลซัลวาดอร์ในประเทศมึงอะปล่อยปละละเลยให้คนของประเทศกูโดนตีนในประเทศมึงได้ไงวะ ก่อนจะพากันไล่ต้อนทูตออกนอกประเทศนะครับซึ่งมันก็ได้สร้างความเดือดดาลให้แฟนบอลเข้าไปอีกการพบกันในครั้งนี้เหมือนกับเตรียมตัวมาฆ่ากันนะ แถมเกมการแข่งขันก็สูสีกินกันไม่ลงครับโดยทั้งสองฝ่ายผลัดกันลุกรับทำประตูกันอย่างดุเดือดสรุปนั้น 2-2 ครับต้องต่อเวลาพิเศษและในช่วงเวลาทดเจ็บนี่เองนะครับที่เอลซัลวาดอร์สามารถยิงได้แบบคมๆสามารถเฉือนเอาชนะฮอนดูรัสไปได้3-2 ชัยชนะของเอลซัลวาดอร์ในงานนี้เลือกไม่ถูกนะครับระหว่างดีใจหรือเสียใจดีเพราะสุดท้ายนั้นชาวเอลซัลวาดอร์จำนวนมากต้องถูกบีบบังคับให้ย้ายออกจากฮอนดูรัสซึ่งคนที่ย้ายไปอยู่ฮอนดูรัสมีมากถึง 300,000 ชีวิตครับแล้วหลังจากฟุตบอลจบลงไปได้ไม่นานแถวๆชายแดนของทั้งสองประเทศนะครับก็เริ่มตึงๆและมีกลิ่นแปลกๆและไม่รู้เหมือนกันว่าใครจะเปิดก่อนได้เปรียบจนกระทั่งวันที่ 14 กรกฎาคมนะครับเอลซัลวาดอร์ก็เริ่มทนไม่ไหว ส่งเครื่องบินไปทิ้งระเบิดใส่ฮอนดูรัสซึ่งถือเป็นการเปิดก่อนได้เปรียบมั้งปฏิบัติการทหารอื่นๆก็เริ่มตามมาเรื่อยๆครับเอลซัลวาดอร์ก็ส่งเครื่องบินรบนะครับยิงใส่กันรัวๆหลังจากเปิดฉากไปแล้วพร้อมกับโจมตีเส้นทางลำเลียงและถนนสายหลักของฮอนดูรัสเพื่อให้ฮอนดูรัสไม่สามารถตั้งตัวได้ทันหลังจากที่โดนเล่นงานนานถึง2วันเต็มๆนะครับฮอนดูรัสก็สวนคืนไปบ้างด้วยการตั้งป้อมยิงเครื่องบินเอลซัลวาดอร์ไปเลยครับหลังจากนั้นก็ส่งเครื่องบินของตัวเองไประเบิดท่าเรือโรงงานน้ำมันของเอลซัลวาดอร์งานนี้บอกเลยครับว่าเละกันทั้งสองฝ่ายและมันมีอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเป็นอย่างมากเพราะว่าการโจมตีของเอลซัลวาดอร์และฮอนดูรัสพวกเขายังใช้เครื่องบินใบพัดอยู่เลยครับเหมือนกับว่าสู้กันในสงครามโลกครั้งที่2โดยเครื่องบินที่พวกเขาใช้มีตั้งแต่คาเวียร์มัสแตง F4U Corsair โทจัน T28A และ T6 Texas ในช่วงใกล้ๆปี 70 เครื่องบินของยุคสมัยใหม่ที่ไม่ค่อยได้เห็นเครื่องบินใบพัดแล้วนะครับ เพราะหลายๆประเทศเริ่มโละเครื่องบินใบพัดแล้วก็มาใช้เครื่องไอพ่นกัน และไม่รู้เหมือนกันว่า 50 ปีที่แล้วประเทศไทยใช้ใบพัดอยู่หรือเปล่า การต่อสู้กินระยะเวลานานไปถึง 4 วันเต็มๆนะครับ เอลซัลวาดอร์ก็เริ่มบุกเข้าใกล้เมืองหลวงฮอนดูรัสมากยิ่งขึ้น ทางฮอนดูรัสก็เริ่มมองว่าไม่ดีแล้ว พวกเขาก็เลยหงายการ์ดที่คว่ำเอาไว้นะครับ ด้วยการโทรไปหาพี่ใหญ่เมกานี่แหละ หรือองค์การรัฐอเมริกัน OAS ช่วยเข้ามากดดันเอลซัลวาดอร์ให้หยุดยิงผมหน่อยครับ ภายในคืนนั้นแหละครับ เอลซัลวาดอร์ก็เลยประกาศหยุดยิงเฉยเลย และมีการเอาทหารไปตรึงไว้ถึงจนถึงวันที่ 2 สิงหาคม แล้วก็เริ่มถอยทหารออกนอกประเทศ เนื่องจากพวกเขาโดนนานาประเทศลุมสาบนะครับ เอลซัลวาดอร์ก็เลยอ่ะกูถอยให้ก็ได้ และกลัวว่าจะถูกคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจ สงครามระหว่างเอลซัลวาดอร์กับฮอนดูรัสก็เลยจบลงแบบอะไรวะ นอกจากจะเป็นที่รู้จักกันในสนามว่าเป็น Football War ยังเป็นที่รู้จักกันในนามสงคราม 100 ชั่วโมงครับ เพราะมันยิงกันจริงๆเพียงแค่ 4 วันเท่านั้น จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีผู้เสียชีวิตประมาณ 3,000 คนนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพลเรือนของฮอนดูรัส ทั้งนี้ทั้งนั้นรัฐบาลเอลซัลวาดอร์พยายามโทษฮอนดูรัสนะครับ เรียกร้องให้พวกเขาจ่ายเงินชดเชยกับคนเอลซัลวาดอร์พลัดถิ่น แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ รัฐบาลเอลซัลวาดอร์จะไปโทษเขาก็ไม่ถูก เพราะว่าปัญหาที่ชาวเอลซัลวาดอร์อพยพไปนั้น ต้นตอมันมาจากการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ผิดพลาดของตัวเอง โดยพื้นที่ส่วนใหญ่ในประเทศเอลซัลวาดอร์นะครับถูกครอบครองโดยเหล่าชนชั้นสูงเพียงแค่ไม่กี่กลุ่ม ส่วนชาวบ้านที่เหลือก็มีเพียงแค่พื้นที่เล็กน้อยทำการเกษตรหากินไปวันๆ เมื่อขาดทรัพยากรไม่มีที่ดินทำกินก็ย้ายสิครับอยู่ไม่ได้ มีหนำซ้ำชนชั้นสูงก็ยังสนับสนุนให้คนรากหญ้าย้ายออกนอกประเทศครับ เพื่อที่ว่าพวกเขาจะไม่ต้องแย่งที่ดินของพวกเขา ซึ่งมันก็ได้สร้างปัญหามานานหลายทศวรรษนะครับ ต่อมาหลังจากจบสงคราม ชาวเอลซัลวาดอร์หลายหมื่นคนก็ย้ายกลับภูมิลำเนาเดิมของตัวเอง แต่ก็ใช่ว่าเรื่องมันจะจบลงง่ายๆนะครับ คือประชากรเอลซัลวาดอร์นี่แหละมีความหนาแน่นเกินไป พื้นที่ไม่เพียงพอสำหรับการทำมาหากิน จะกลับไปฮอนดูรัสก็โดนเล่นงานอีก บวกกับรัฐบาลปิดพรมแดงอย่างชัดเจน สถานการณ์เอลซัลวาดอร์ก็เริ่มย่ำแย่ไปเรื่อยๆ รัฐบาลก็ไม่สามารถรับมือกับคนที่เพิ่มขึ้นสูง ส่งผลให้ปัญหาอื่นๆตามมารวดเร็วและนำไปสู่ความไม่สงบ จนเกิดสงครามกลางเมืองในเวลาต่อมาครับ ที่ทำให้ประชากรมากกว่า 70,000 ถึง 80,000 คนนะครับเสียชีวิต จากการเข้าปราบปรามของตำรวจและทหารในประเทศเอลซัลวาดอร์ หลายๆ คนก็ตั้งคำถามว่าปัญหาเศรษฐกิจและสังคมเอลซัลวาดอร์น่ะมันเริ่มมาจากฟุตบอลเองใช่หรือไม่ เรื่องฟุตบอลอาจจะเป็นเพียงแค่ข้ออ้างในการทำสงครามเท่านั้นจริงหรือเปล่า เพราะงั้นถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับพี่น้อง